สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เพิ่นว่าคนคนนี้คนดีมันจังทั่วคนคักๆคนแท้ๆคนแล้วจังว่าคนพี่น้อง หลังจากสงกรานต์จากวันที่สิบสามจนมาฮอดสิบห้ามื้อนี้เป็นวันพิเศษอีกมื้อหนึ่งก็คือวันหวย ออกบ่เป็นวันหวยกินได้พี่น้องไผก็มีความหวังมื้อนี้เดี๋ยวอาหารการกินตอนเช้าเฮาสิแม่นหยังมื้อนี้ ไปยายจื้นสิพาไปเบิ่ง สำหรับอาหารการกินตอนเช้าวันที่สิบหก พี่น้องเอ้ยไต้กลมไต้กลม กำลังลกขนพี่น้องไต้กลม พอดี มือนี้ <coughs> หลังจากเมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเขาเจ้าจ้างเครื่องเสียงมา เปิดเพลงเบิดมือเบิดเว้นร้องเพลงมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดย่านมันติดลิขสิทธิ์ยายจืนก็เลยว่าเอามื้อใดเงียบๆมื้อใดบ่มีเสียงเพลงแม่ยายจืนสิ จัดให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ เป็นจังสั่นตัวพี่น้อง อยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้องอยู่เฮือนยายจืน อ่า หม่องบ่าวโจนุ่มโจกับทีมงาน แม่สุภาพพร้อมกับ พ่อใหญ่ลี่มานั่งกินเนื้อกันอยู่นี่ หม่องนี้ล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ไปไสก็บ่ได้ดอก กักไว้ซะก่อน กักจักสิบมื้อ สิบห้ามื้อ มันก็ผ่านมาหลายมื้อแล้วเนาะ เออตั้งแต่มื้อมีเหตุการณ์ ตั้งแต่งานที่พอสงกรานต์พุ่นเพิ่นสงสัยสาธารณสุขสั่งให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงหยุดเออเอาหยุดซะก่อน เออ เพิ่นก็ไล่เข้ามาอยู่ดอกว่าประมาณพฤษภาก็มีพ่อ ได้จับได้บายอยู่ว่าสั่นก็เลย จังไป แล้วก็สิเฮ็ดแมวลายพี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอด เหลืออีกบ่กี่มื้อก็จะได้เข้าไปเฮ็ดแมวลายให้พี่น้องได้เบิ่งเฮ็ดมื้อเว้นมื้อ แล้วเจนก็จังสิได้ไปประจำอยู่ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกจักอาทิตย์หนึ่ง สำหรับมื้อนี้ บ่ไปไสอยู่บ้านหรืออาจจะไปพี่น้องก็ถ้าคอยเบิ่งคลิปต่อไปว่าสิแม่นคลิปหยัง มื้อนี้ให้พี่น้องได้ ฮู้จักว่ายายจื้นยังอยู่บ้าน นี่ล่ะพี่น้อง ผู้อัน ลูกหลานลูกหลาน กำลังลกขนอยู่ อาหารการกินมื้อนี้ก็สิแม่นไต่โกมไต่โกมไต่โกมต้มไก่ คิดฮอดหมู่คิดฮอดพวก ปกติแล้วก็อยู่โดมมื้อนี้เอออยู่โดม มีแต่พ่อใหญ่ลี่ครับยายแหลมแล้วเห็นลงคลิปนั่นคลิปนี้ท่านโดนก็ไปหาอยู่หากินบ่ท่านโดนก็ไป เออนั่นไปนี่ แม่ยายจื้นยังบ่ทันได้ไปพี่น้องเดี๋ยวรอเวลาอีกสักครู่สักครู่เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวสิพาไปหาซิดเบ็ด น้ำห้วยหลวงกำลังขึ้นว่าซั่น หาเงี้ยเดือน เบ็ดปลอมเขาธรรมดาไปหาซิดปลากระแยงเนาะพี่น้องเนาะหาหน่อไม้พร้อมลงท่ามลงทา เงียบกิ๊บพี่น้องหลังจากสงกรานต์แล้ว เออต่างคนกะ เมื่อยกับการ ใส่ชีวิตสงกรานต์ เออ หลังจากสงกรานต์แล้วก็มิดบาทเนี่ยเฮียนไปเฮียนมัน นับตัวพี่น้องนับเบิ่งเงินว่าเหลือเท่าใด <laughs> คือสิบ่ได้ขายข้าวเดินทางดอกตี้เนาะผู้มาเยี่ยมมายามบ้านเนาะ เอาบ่เป็นหยังมาม่วนกับพี่กับน้อง เออเขาเอิ้นว่ามาสังสรรค์ตุ่มโฮม ในช่วงเทศกาล ก็สิได้ลงไปเหตุการณ์เหตุงาน อืม ไว้นี่ล่ะ พักผ่อนสะก่อนช่วงนี้โควิด การสัญจรการไปการมาก็อยากลำบากบางคนก็สิพักยาว บางคนก็สิได้อยู่ บางคนก็สิได้ไป อืมทางงานจำเป็นถ้าเป็นรถส่วนตัวก็ใครอยู่พี่น้องแต่ว่าขั้นเป็นรถโดยสารนี่โอ้ยลำบาก ส่วนสิไปทารถทาล่าอยู่บขสส่วนสิไปด้านไปนี่ แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแมสอย่าทิมอย่าทิม ให้พี่น้องติดอยู่ประจำ เออติดตัวอยู่ตลอดบ่มีซื้อไว้ เห็นเขาเจ้าขายน้ำตลาดน้ำตะลี่ก็ซื้อไว้รถหามันเสียหามันรุดเหียไป ป้องกันไว้พี่น้องอย่าขาดเขาเอิ้นว่ากาดอย่าตกอ้าวอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้าสังคมเข้าในกลุ่มคนหมู่มากบ่ให้เกินห้าสิบคน พี่น้องก็ต้องป้องกันเจ้าของไว้ อยู่สิล่ะพี่น้องเฮียนซ่านบ้านซองได้จืนเนี่ย นี่ พญานาคอีพอคำแสนเฮา แล้วก็อ่างน้อยนี่ก็ เลี้ยง ปลาหางนกยูง สิโชคดีบ่มื้อนี้พี่น้องถ้าฟังข่าว คันโชคดีก็สิเห็นคลิป คันโชคบ่ดีคือสิมิดสิลี <laughs> คือสิบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งดอก คือเขาเจ้าสิสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าอยากซื้อหลายว่าสิเศร้าก็บ่เศร้าจักเที่ย เออ งวดต่อมางวดงวดบ่ถือก็โอ้ย เศร้าซื้อดอกเพิ่นว่า คันมันถือเพิ่น เอาอีก คันบ่ถือ หาแล้วคนก็ว่าเอาไหมเอาไหมใกล้แล้วใกล้แล้ว เป็นซั่นพี่น้องคนเฮาซุมื้อนี่มักเสี่ยงดวง ถือว่ามื้อนี้ ได้ไก่ได้หยังมาเฮ็ด สู้กันกินข้าวง่าย ข้าวเที่ยงจังว่ากันใหม่อีกเที่ยมันสิแม่นอีหยัง บ่ว่าสิเป็น เนื้อเป็นไก่เป็นหยังก็กินได้เบิดล่ะพี่น้องขอแต่ว่าให้ได้อิ่ม แต่ละคาบแต่ละคาบไป
อาบน้ำให้พ่อมึง บ่ว่าพ่อจะเทียพ่อมึง กูน่ะเอิ้นว่าแต่พ่อใครแล้วพ่อมึงถามหาผัว ไผพ่อมึง ถามหาผัวว่าได้ลูกจักว่าได้ เออเออพ่อพ่อมึงเด้
อ่ะพี่น้องคันสนใจกาแฟเด้อคันพี่น้องอยากได้กาแฟก็โทรมาทางเบอร์
วันนี้ไปอาบน้ำ
ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้าเด้อแม่ยายจื้นจัดส่งให้เด้อ เออเล็กๆน้อยๆปลายทางน้ำแน่หรือว่าสิเป็น เอ่อน้ำใจ เอ่อในราคากล่องละสามร้อยห้าสิบเก้าบาท อยากได้จักกล่องช่วงนี้โปรโมชั่นทางบอโจเขาเจ้าเฮ็ดสามกล่องแถมเสื้อหนึ่งตัวในราคา หนึ่งพัน บาทว่าซั่นเด้ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องอยากได้เสียกาแฟเสด็จไปใส่ เอ่อสั่งสามกล่องสิเก็บเงินปลายทางหรือว่าสิไม่จืดสั่งให้ เออ เล็กๆน้อยๆ เป็นสินน้ำใจจากพี่เจ้าน้องช่วงโควิดบ่ได้ว่ากันเด้อ เอาให้พี่ให้น้องได้อยู่ได้กินผู้เพิ่นเคยกินแล้วเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกดีเนาะกาแฟเสดิร์ด กาแฟเสดิร์ดเป็นกาแฟสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดหรือว่าพี่น้องอยากได้เสื้อยายจื้นแฟนคลับเด้อนี่เลือกสีได้ส่งอ่าพิมพ์เข้าไปทางแอดมินเด้อแอดมินยายจื้นเพชรบ้านแพงเด้อ อ่าแล้วก็แฟนคลับยายจื้นพิมพ์เข้าไป เอ่อสิมีผู้จัดส่งในราคาตัวละสองร้อยยี่สิบบาท สิส่งเงินสิโอนเงินหรือว่า เอ่อสิเก็บเงินปลายทางพี่น้องก็สั่งได้ อ่าถือว่าซอยเหลือศิลปิน ในช่วงนี้ ขั้นพี่น้องสนอกสนใจสิเป็นกาแฟกะ มีเบอร์โทรของศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้าเด้อพี่น้องเด้อคันบ่สั่งนำแม่ยายจืนโซ่โทรสอบถามได้ ส่งจังใด เออเอาน้ำผู้ใดได้แน่ ในราคาเท่าใด นั่นล่ะพี่น้อง คันพี่น้องสั่งสามกล่องก็สิได้เสื้ออีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอาถือว่าเลี้ยงกัน เป็นเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจจากแฟนคลับแฟนเพลงแฟนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับยายจืนแฟนคลับศิลปินแต่ละคนอยู่กับวงล่ะพี่น้อง เอ่อเพิ่นก็ ให้ทุกคนนี่แหละให้ เพิ่นก็ให้ทุกคนนี่แหละกระจายกาแฟ สิสั่งน้ำยายจืนก็ได้เด้อศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้าเด้อพี่น้องเด้ออยากได้กาแฟ สิเอาสามตัวหรือว่าสิเอาเป็นกล่อง ตรงนี้ก็ยังสิส่งคือเก่า อ่าขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมา เอาพี่น้องจ้าเอาไว้สมีสกอนจังพบพ้อกันคลิปต่อไปสิเป็นอหยังนั้นถ้าค่อยติดตามเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งขอสำคัญอย่าข้ามโฆษณา อาขอบบุญขอบคุณเดินทางตลอดปลอดภัยผู้ไปทางไกลทางไกลเออผู้อยู่บ้านอยู่ซองก็ให้มีอายุวรรณสุขภระร่ำรวยร่ำรวยสาธุสวัสดีจ้า แต้ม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